พวงมาลัยดอกไม้หลากหลายสี สู่พิธีมงคลไม่หม่นหมอง สวมห้อยคอทั้งคู่ดูเรืองรอง เธอทั้งสองจงรักกันให้มั่นคงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่จะนำมงคลแฝดนะคะ ที่ได้รับการเจริญพระพุทธมนต์แล้วนะคะ สวมไปที่ศีรษะของน้องทั้งคู่นะคะ ค่ะ หัวที่หนึ่งนะคะ คือหัวสมองให้น้องมีสติปัญญาหากินเก่งค่ะ หัวที่สองคือหัวคิดให้ทั้งสองคิดและปรารถนาดีต่อกัน หัวที่สามให้ทั้งสองมีหัวใจรักมั่นไม่เสื่อมคลายค่ะ จากนั้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ จะเจิมนะคะ เป็นสิริมงคลใช้นิ้วโป้งนะคะ เนื่องจากนิ้วโป้งค่ะ มีลายขดของนิ้วมือชัดเจน ที่ด้านซ้ายก่อนค่ะ เป็นหลักเป็นฐานให้ลูกนะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ ซ้ายก่อนค่ะ เป็นฐานก่อนนะคะ จุดที่หนึ่งสร้างหลักฐาน จุดที่สองสารหลักแหล่ง จุดที่สามแต่งหลักธรรมนะคะ ให้คู่บ่าวสาวใช้คุณธรรมนำทางชีวิตคู่ต่อไปค่ะ
เจ้าบ่าวเงยหน้านิดนึงครับ
เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะรดน้ำนะคะ เป็นปฐมฤกษ์ให้กับคู่บ่าวสาวค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทำด้วยกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่คือหนึ่งคนเดียวกันนะคะ ที่เป็นพระอรหันต์ของลูกค่ะ วันนี้มีคำพูดที่เป็นมงคล มีกิริยาที่เป็นมงคล มีเครื่องของที่เป็นมงคล พร้อมกับคนนะคะ บุคคลที่เป็นมงคลที่สุดในชีวิตของทั้งคู่ค่ะ
ผมขอเข้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเขาหยิบมาแล้วหนูก็รู้
วันนี้จะเป็นที่จดจำนะคะ เป็นความทรงจำของคู่บ่าวสาวตลอดไปค่ะ